ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล หลังอาตมาภาพนี้ได้ สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จสับเรียบร้อยจึงพาภิกษุ พระใหม่สวดมนต์ ก็ได้เดินลงมาข้างๆศาลาที่สวด ก็เหลือบมองไปเห็นนะคือต้นมะละกออยู่ข้างหลัง อะไรมองเห็นว่า ต้นมะละกอต้นนี้ซึ่งก็มีลูกเยอะนะ โดย ท่านพระอาจารย์ท่านก็ปลูกเอาไว้นะหรือว่าญาติโยมที่ได้ปลูกเอาไว้ด้านหลังนี่ ก็นึกถึงคำพระพุทธเจ้า ว่าหว่านพืช เช่นใดนี่ก็จะได้ผลเช่นนั้น นึกถึง คุณงามความดีหรือบาปกรรมที่ได้กระทำของบุคคลที่ได้ทำ คือการทำดีหรือว่าทำชั่วนี่ก็ต้องได้รับผล ของกฎแห่งกรรมธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ไม่ว่าทำดีทำชั่วสิ่งใดก็ตามผลนั้นๆก็จะได้ ตอบสนอง ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังเนี่ยไม่ว่าทำดีทำชั่วหรือทำลามก อันใดนี่ก็ต้อง กรรมนั้นๆก็ตอบสนองบุคคลนั้นๆ คือบุคคลใดไม่ว่าจะทำดีทำชั่ว ทำในสิ่งใดก็ตาม ถ้าจิตใจทำเป็นบาปก็ได้บาป ถ้าใจเป็น บุญนั่นก็ จิตใจเป็นบุญก็จะได้บุญกุศล คือเหมือนปลูกจิตใจนั่นเองปลูกสร้างคุณงามความดีในจิตใจ สร้างบาปในจิตใจก็เหมือนปลูกต้นบาปเอาไว้ต้นหนึ่ง สร้างบุญในจิตใจของคนเรานี่ก็เหมือน สร้างต้นบุญไว้ต้นหนึ่ง เหมือนหว่านพืช สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ได้หว่านไปแล้ว คนที่ได้ชอบทำบุญคนที่ชอบทำกุศลชอบทำทาน ก็เหมือนได้ปลูกหว่านพืชบุญทานเอาไว้ นะ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะว่าบุคคลใดได้ทำสิ่งใดก็ได้ตามสิ่งนั้นๆไม่ว่าทำดีทำชั่ว ก็ได้ทำแล้วก็จะได้รับในสิ่งนั้นๆที่ได้ทำนั่นเอง นะในการที่เราทั้งหลายได้มาสร้างคุณงามความดี ได้สร้างบุญสร้างกุศล สร้างผลบุญเอาไว้นี่ก็เหมือนโยมได้ปลูกต้นบุญต้นกุศลเอาไว้เช่นเดียวกัน เหมือนกับปลูกต้นมะละกอ ปลูกมะละกอที่อาตมาภาพได้เห็น ที่ญาติโยมหรือว่า พระได้ปลูกเอาไว้ก็จะได้เช่นนั้น เหมือนดังที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ว่า ยาทิสังวปเตพิชัง ตาทิสังละปเตพรัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ซึ่งแปลว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีก็ย่อมได้ดี ผู้ทำกรรมชั่ว ก็ต้องได้รับผลชั่วนั่นเอง ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาอันประเสริฐ ก็ต้อง หมั่นสร้างคุณงามความดี ถ้าเราอยากอยู่ในสัมปรายภพอันที่ดีงามเราก็ต้องปลูกต้นบุญต้นกุศลเพราะบุญเพราะกุศล หว่านพืช ในจิตใจ หว่านบุญกุศลในจิตใจให้มันเกิดขึ้นหว่านทาน หว่านศีลให้มันเกิดขึ้น ในจิตใจนั่นเองนะ ก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุข ในสัมปรายภพในภาคหน้าที่จะเกิดใหม่เราก็จะได้อยู่ในที่อันดีงาม ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายจงหมั่นสร้างบุญกุศลให้มันอุ่นในจิตใจ นะผลบุญนั้นก็จะได้ติดตามเราทั้งหลายไป สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็มีสิ่งอื่นใดนะ ได้ให้ธรรมะญาติโยมทีละเล็กทีละน้อย นะเพื่อเป็น สติเรียกว่าเป็นคติจิตใจในให้ญาติโยมทั้งหลายได้ดูแล้วก็ เป็นธรรมะเล็กๆน้อยๆนั่นเอง เตือนจิตใจของญาติโยม วันเล็กวันน้อยนะ ก็ขอพระอานิสงส์ผลบุญที่โยมได้กระทำมา จงประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ขอให้บุญกุศลญาติโยมทั้งหลายที่ได้กระทำกันมาแล้ว จงส่งผลให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปโดยมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณ ธนสารสมบัติโดยทั่วกันทุกคนทุกๆท่าน เชิญนะก็ขอเจริญพร